สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม คิดหยังบ่ออกบอกบ่ถือพี่น้องแวะมาร้านชนัดดาชาไตเด้อพี่น้องเด้อครับผม มาจิบชากาแฟพี่น้อง แล้วก็คิดออกเองนะพี่น้องเนาะครับผมชนัดดาชาไตอำเภอสตึกพี่น้องยินดีต้อนรับครับผม เก็บภาพช่วงเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง ทุกปัญหามีทางออกได้อพี่น้องเด้อครับผม คิดหยังบ่ออกบอกบ่ถือพี่น้องแวะร้านชนัดดาชาไตพี่น้องตรงขามธกสอำเภอสตึกพี่น้อง จิบน้ำชากาแฟครับผมใจเย็นๆพี่น้องเนาะ คอยคิดคอยอ่านพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนครับผมเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจพี่น้องสุผู้สุคนครับผมทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพช่วงเช้าๆบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม อากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม อากาศหนาวแล้วครับผมรักษาสุขภาพ ผมผ่านแล้วนะพี่น้องจนกระเด็นออกพี่น้อง เก็บภาพเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ฝากช่วงเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง ร้านชนัดดาชาไตยินดีต้อนรับได้พี่น้องเด้อ คิดยังบอกบอกว่าถึงพี่น้องคิดถึงร้านชนัดดาชาไตพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้อง ครับสองเบอร์สตึกพี่น้อง โทรมาสั่งอะไรพี่น้อง ศูนย์แปดสองหนึ่งสามหนึ่งห้าเจ็ดเก้าหกพี่น้องศูนย์แปดสองหนึ่งสามหนึ่งห้าเจ็ดเก้าหก บางทีอาจจะบ่ค่อยมีเวลารับเด้อพี่น้องเด้อขออภัยหลายพี่น้อง เก็บภาพ สองมาฝากพี่ฝากน้องครับผม นัดดาชาไตยินดีต้อนรับครับผม เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาสู่สู้คนครับผม พ่อค้าแม่ขายเด้อพี่น้องเด้อ สู่ชีวิตต่อไปพี่น้อง ตราบใดยังมีลมหายใจพี่น้องสู่ชีวิตดิ้นกันต่อไปครับผม ชีวิตยังบ่สิ้นกระดิ้นกันต่อไปครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
เนี่ยเราก็บอกฝากที่
อยากให้มีเขา เขาซอย แต่ถ้าติดตรงที่อยากให้ไป